ขาจักสิรถ
ยาก ยาก บ่ยาก มันป๋าเหลานี่แหละครับ สัปเหร่อมันไปโดนแล้ววะ เห็นมันบ่
บ่เห็นเลยล่ะ
แม่นบ่
คันแดง คันแดง
ฮะ
คันแดง
มาแล้วบ่ ป๋าแท้สายหลวงครับ
แล้วครับ แรง แรงจัด
แรง
แท้อยู่บ่มื้อนี้ มีแต่น้ำเป็นเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปถามป๋าเหลาครับ ให้เอาบ่ S700 นั่น อิหยัง ป๋าเหลาสั่งให้เอาครับ แต่ป๋าเหลาบ่เฮ็ดกระบะเทรลเลอร์ให้ครับ บ่เอาครับ พี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ นี่คือเรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวจะว่ามาม่าครับ นี่คือหลักแดนครับ ไปขุดสระ ขุดสระมันติดแดนครับนี่ ขุดเลิกนำสุดมือ มันก็มีปัญหาครับ เจ้าของนาข้างเคียงเขาโวยวาย เขาบ่ยอมครับ มันก็เลยจำใจต้องถมครับ นี่ เพราะว่าดินมันพัง เดี๋ยวแดนก็หายครับ คนมันมีแต่คนเก่งๆ นี่ป๋าเหลาหลวงครับ นี่อาจารย์เฮา ไปขับให้เราอ่ะ โอ้ย จมเลยแม่ ตกสระตายเลยแม่ อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ครับ บอกต่อครับ เพราะว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะ เจ้าของพวกแดนข้างเคียงเนี่ยมันสิบ่ถืกกันดอกครับ คันดินพังดินหยังเขาก็ย้านเสียดีเสียหยังไป ก็เลยถมให้มันแล้ว ป๋าแท้เรามาแล้วครับ ป๋าแท้ วัยรุ่น 60 ครับ วัยรุ่น 60 อันเวลาถ่ายคลิปเพิ่นเครียดให้เฮาเด้ คันเฮาบ่ย้องเพิ่น คันเฮาว่ารถเพิ่นบ่แฮง ฮอดหม่องเลยนะป๋า ฮอดหม่องเลย เอาฮอดหม่องเลย เพิ่น
ประกันมันขายรถเกี่ยวเหรอ
ขายได้หรอบ่
บ่ ล้านหนึ่งกำลังลงขาย
จะว่าถมหมดคู่หน่วยเลย ป๋าเหลาสิถมหมดเลย อันนี้ก็สิเฮ็ด โคกหนองนาครับ บ้านนากาแฟให้ลูกสาวครับ แต่ลูกสาวตื่นทันนะ ถมหมดเลยนะ ถมหมดเลยบ่ โอ้ย ไปขุดเฮ็ดหยัง ขุดแล้วก็มาถม เป็นบ้า <laughs> แท้แท้แท้ งามบ่ ผ่านบ่ ผ่านบ่
มันว่าคนละราคาเนาะ มันว่า เอ้ย มันว่าทั้งเบิดนั่น 18,000
ได้บ่รถ
แม่น
ให้เอาบ่ล่ะ ให้เอาบ่
บ่ได้เห็น
แม่ก็คือบ่เบิ่งล่ะ มันงามบ่ ถ่ายมาแล้ว
เท่าใด
ฮะ มันมีจังใดเดี๋ยวนี้ คนอัพคลิปไปตั้งแต่ 2 ชั่วโมงแล้ว บ่ติดตามเลย เป็น FC แนวไหนวะ สร้าง
โอ้ย จอบอยู่นอนเว้นกำลังลุกนี่
โอ้ย พูดเบิ่ง
มันบ่ขึ้น
หาคนทั่วทีปทั่วแดนพู้น เบิ่งรถดำตกสาตายซะเนาะพู้นน่ะ เบิ่งเนี่ย เฮ็ดบาปแก เบิ่งพู้นน่ะ หมุนไปทั่วทีปทั่วแดนอยู่
ผู้ดำไก่สิเหย้าตาย แกอ้อมกองดินอยู่พุ่น ใส่เลย
ถม ขุดแล้วก็ถมเนี่ยบัดนี้ ขุดถมบัดนี้
บ่ได้ เออ เดินหน้าแอบไหม เดินหน้าแอบซ้ายไหม
เดินหน้าแอบไหม สั่ง
แกก็หักบ่ได้แล้ว แกย่านหัวแกตกเนาะ อ๋อ มันบ่มีให้กูลบถิ่มบ่
ลบอีหยังถิ่ม มันมีอยู่ ไปลบ YouTube เขาได้อยู่สมบัติเดี๋ยวนี้ เว้าลวงอีกบัดนี้
โอ้ ได้แค่นั้นแหละ
ถึง
อ่ะตัว
ทั้งห่วง YouTube ทั้งอันนี้เลย
ว้า บ่มีต่ออยู่นี่
มีแต่แตรด
เออ มาพูดเหยียบมาเบิดแล้วบักตะเถียงกันอยู่นี่
เอาไป โอ้ย เยก โอ้ย ซ้ำนี่ย่านบ่ เอ้ย
โอ้ เออ มันบอกว่า 15,000 ดิ แต่ว่า
อันนี้เบิ่ง โอ้ เขาให้ 800,000 ครับ
เดี๋ยวอัก อัก
มันว่าซื้อมาใส่บ่พอ
เบิ่งติล่ะ เบิ่ง เบิ่งก่อนให้เอาบ่
เบิ่งติล่ะ
เออ
เบิ่งติล่ะ
มันบ่เห็นนี่
ไว้ แล้วเฮ็ดหยังบ่เบิ่ง มีบ่เน็ตนั่นน่ะ
มี
โอ้ย เดี๋ยวเฒ่าแก่เจ้าอย่ามาหาเป็นเฒ่าแก่
มันบ่ขึ้นแม่นั่นแหละ
ใส่
มันน่ะใส่รายเดือน
มันได้ 15,000 ก็
นี่บักตัวที่แจ้งคือไหม นี่บักเคียงมันบ่นั่น
เชียงตัวนี้
อืม
เคียงมันแรงมาน้อยกว่าของเจ้ามัน38นึง มันแพ้เจ้าได้นี่
โอ้ยทำนั่นล่ะมึงอย่าไปว่าเว้าอะไร
มันแพ้อาจารย์
แต่มาเปลี่ยนกันติล่ะ
มันแพ้อาจารย์มันเลยยาก
เออ บ่อยากได้แม่ดอกใหญ่ๆมันบ่ได้เหยียบเว้ย
<laughs> มันบ่พอสิหอนย้อน เกียร์ธรรมดา ผ่านบ่ คัสซี่เนี่ยบ่มีหม่องติเลย
อืม
คัสซี่งาม
ตัวใจหัวมันน่ะ
หัว พูดอยู่ท้ายๆคลิป ไอติมจ้าไอติม
ออกมาจาก
ไอติมไอติม
บ่
หมอก็ไปเทกองแรกแล้วมันแตกออก
เอามึงตั้งให้รถดำเขานำเลยตาม YouTube ก็ใจนี่
กินเท่านี้พี่น้องเอ้ย ท้ายก็บ่ได้หดค่าอันค่าบักทั่ว
อืม
ใส่จูพ่อขาดีก็ใจเป็นอยู่น้ำเหล้าไรก็บ่
โอ้ยจ่อเฮ้ยแต่บ่มีเงินไปมึงเอามึงอย่าไปกำเงินเดี๋ยวมึงเอามาไว้มึงเอาเงินกูกับพ่อกูจะไอ
คาลัม
เออ
ขอเงินเนี่ย
กินเท่านี้แหละ ค่าคำปรึกษา
เอา
กินแล้วก็ขอเงินเนี่ยเฮ้ย
โอ้อย่างนี้เนาะ
โอ้นี่เห็นยากพ่อค้าเบิ่งนี่ พ่อค้าออนไลน์นี่ยากเลยนี่
ยางเขาทำแบบนี้หรือเปล่า
ใส่
ยาง
ยางอีหยัง
ยางมัน
ฮะ
โอ้ยก่อนสิดินไหลทับ
บูเบิ่งเงินพี่น้องเอ้ยเบิ่งกระเป๋าขาดๆเลยเงินซิบแตกเบิดพุ่นเงิน ฟ่อนเป็นฟ่อน
เอาบ่เอากล้วยเอานม
เอาเนี่ยเอาเบิ่ง
แบงค์500เลยอู้แบงค์พันเบิ่ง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 
เงินซื้อไอติม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเงินอัง
YouTube บ่เลี้ยงบ่ดอก
เบิ่งเงินอัง
ยูทูบบ่นี่บ่เลี้ยง
ซื้ออันนี้ให้หมูรถดำนั่นเนี่ยนะ
เออซื้อ
YouTube บ่เลี้ยงบ่อยาก
นี่เขาจะซื้อดู
เขาสิกินบ่ล่ะ
เว้ยมีหยังบ่กิน
คัน YouTube เขาเลี้ยงสิอยากอยู่นี่บ่อยากดอก
เจ้าว่าบ่ขายไหม
หวานแห้งเลยเนาะ
นี่แหละ
เสียดาย
คือแล้ว
นั่นพ่อใหญ่นั่นเรามักหวาน
เพิ่นแฮงแต่มักหวานแฮงเพิ่นสิลดน้ำตาลเนาะ
เป็นสีงามดีเนาะ
คัสซี่งามแฮง บ่ต้องเฮ็ดเลยบ่ต้องยิงซ้ายยิงหยังเลยคัสซี่
มันก็ทำนั่นแหละก็เฮาได้หัวได้เจียงได้กันซี่แหล้วเนาะคือของตาเป็ดเบิดหลายกว่ามึงบ่ได้นี่
แม่นบ่ตัวนี้
เออแต่ว่าของมึงมันจะไปเบิดน้ำทะเบียน
ก็ทะเบียนก็อีก150,000
เอามึงว่า เดี๋ยวนี้ หัวเจียงอีก300,000ได้บ่
บ่ได้เดี๋ยวนี้บ่ได้
นี่บ่350,000เนาะ
350,000ได้คาดหน้านำ
อืม
ตัดออกก็320,000
แล้วตกไปมึงว่ามันตกไป
8แล้ว
โอ้ยร้อนๆเลย
6 7 8
8
เจ็ดแปดเก้าล่ะ
บ่ทันได้กระบะ
บ่
บ่ทันได้กระบะ
คันนี้นะ
เออ นี่ก็
บ่ทันรวมค่าซ่างบัดนี้ ไหนบัดนี้ค่าซ่างยกหัว ยกเครื่องใส่แม่นบ่ล่ะ
เบิดสำคัญ
เดินระบบ บ่ของเจ้าแหม
สิพาได้ไปก็สิสั่งข้อทอ
โอ้อยู่ แต่ว่าคันของลุงมันบ่ฮอดดอก แต่นี่แม่คันของตาเป็ด
แม่น อันนี้ก็เบิดหลาย อันนี้ย่างขายขึ้นก็ขายหัวได้ 20,000 ถืกบ่ล่ะ
มีผู้ซื้อบ่
โอ้ หลายๆ
เออ
โอเคครับ เดี๋ยวจังได๋โทรหา
ให้เอานี่ คันเอาสิเอานี่ แล้วแต่อาจารย์เลยนี่ เห็นหัวไป เห็นหัวไป หัวงามแฮง
หัวสีฟ้า ข้างในมันยังใหม่เลย มีสีขาวก็ สีขาวคันแรก
แต่ว่าแต่อันเรื่องงามเรื่องดีมันดีแล้วนี่ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเฮาสิเว้าว่าแพงหรือว่าถูกตัวนั้น
แพงบ่ล่ะ
เอา เฮามาไล่กันกับรถเสี่ยเป็ดนี่ เอา แม่นบ่ล่ะ
เออ แต่มันไล่ใส่กับตัวนี้ ตัวของมึงดีกว่า
แต่เฮาก็ได้แท่นเตี้ยเนาะ แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ
เอา ป๋าเหลาให้เอาครับ เชื่ออาจารย์ครับ
ภายใน ภายใน เฝ้ามานะ นี่กูถมหม่องให้จอดแล้วนี่ เออ หาทางไหนมีพี่น้อง เออ ถมดินรอไอ้รถเทเลอร์เสียดม เออ
ยม ยม
ป๋าเหลาเลี้ยง
นะ
ป๋าเหลาเลี้ยง ป๋าเหลาเลี้ยงครับ
เงินกับเงินเสี่ยงเมียดอก กินบ่แซ่บดอก เงินเสี่ยงเมีย
ป๋าเหลาเลี้ยง
เงินสาบเงินแซง บ้าบอคลิปหน้าครับ